อันนี้ผมทำเพื่อรัฐบาลนะเพราะว่ารัฐบาลนี้มีรัฐมนตรีโลกลืมเนี่ยอยู่บ้างไม่เยอะ โลกลืมไม่รู้ว่าประชาสัมพันธ์ผลงานไม่เป็นหรือไม่มีผลงานหรือไม่กล้าทำอะไรเลยผมก็ไม่รู้แต่ว่า โลกลืมไปแล้วก็คือ รัฐมนตรีนะฮะท่านอนันตพรกาญจนรัตน์ ผมทำเพื่อรัฐบาลนะฮะเพราะว่ารัฐมนตรีพลังงานคนนี้ผมไม่รู้ว่ามีผลงานหรือเปล่าแต่ว่าประมูลสัมปทานรอบที่11ไม่รู้อยู่ไหนพรบเปโตรเลียมก็เจอนู่นเจอนี่คือโอเคงั้นผมทำเพื่อรัฐบาลให้คนรู้จักรัฐมนตรีพลังงานคนนี้ ประเด็นของผมคืออย่างนี้ คือผมไม่รู้อะไรแต่ว่าความกล้ากล้ากลัวๆของรัฐบาลเนี่ยจนถึงตอนนี้ประมูลสัมปทานได้แล้วหรือยัง รอบที่11เนี่ย หรือกลัวแบบกลัวเหลืองเข้ม กลัวภาคประชาสังคมที่อ้างว่าเป็นตัวแทนประชาชนแต่แท้ที่จริงแล้วทำให้ความมั่นคงด้านพลังงานไม่เกิด คือเรื่องประมูลสัมปทานเนี่ยผมจะอ้างอิงเนื้อหาที่ผมได้เคยรายงานในรายการนี้ก็ได้แต่ว่าเอาจากงานสัมมนาผลกระทบและทางออกสัมปทานเปโตรเลียมหมดอายุ ที่จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจสัปดาห์ที่แล้วโดยและสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเนี่ยเขาระบุอย่างนี้ฮะแหล่งเปโตรเลียมที่กำลังจะหมดอายุเนี่ยมีกำลังการผลิตรวม 2,200 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน แบ่งเป็นแหล่งเอราวัณ 1,240 ล้านลูกบาศก์ฟุต แหล่งบงกช 870 ล้านลูกบาศก์ฟุตคิดเป็น76%ของกำลังการผลิตในอ่าวไทย หรือ44%ของการจัดหาก๊าซธรรมชาติหากเปิดประมูลแล้วเนี่ยจะได้เอกชนรายใหม่เข้ามาลงทุนอาจจะทำให้ช่วงคาบเกี่ยว 7 ปีก่อนสัมปทานหมดอายุก๊าซอาจหายไปจากระบบ 1,500 ล้านลูกบาศก์ฟุตจากการลดกำลังผลิตของรายเดิมเพื่อรอผู้ลงทุนรายใหม่ กระทบการนำเข้า LNG คาดปี 2564 ความต้องการในการใช้ก๊าซ LNG นั้นจะเกินความสามารถรองรับ กระทบการผลิตไฟฟ้า 6,300 เมกะวัตต์ อันนี้คือถ้าเกิดหากโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่และก็เทพาก่อสร้างไม่ได้กระทบต้นทุนค่าไฟ คราวนี้ปตท.เขาก็พยายามเตรียมการขยาย LNG Terminal อะไรของเขานะฮะโดยปี 2562 จะรองรับได้อีก 10 ล้านจุด5 10 ล้าน 11.5 ล้านตันแล้วก็ในปี 255 ก็จะ รองรับอีก 5 ล้านตันแต่ประเด็นก็คือว่าการประมูลสัมปทานรอบใหม่นั้นมีความจำเป็นอย่างมาก การสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นที่กระบี่และเทพา มีความจำเป็นอย่างมาก ถามว่าวันนี้ในยุคที่ทหารมีมาตราต่างๆมีกฎหมายอยู่เต็มมือในการจัดการกับทุกๆเรื่อง ซึ่งมันมีการจัดการไปถึงแม้กระทั่งนักเรียนที่ไปรำลึกถึงเหตุการณ์ประชาธิปไตยในอดีตหรือไปรณรงค์การใช้สิทธิ์ในการทำประชามติ นะฮะหรือไปแจกลูกโป่งหรือมีที่คั่นหนังสือบุ๊กมาร์กติดอยู่ในรถเนี่ยนะฮะคุณมีกฎหมายเต็มมือในการจัดการกับนักศึกษาที่เคลื่อนไหว ในเรื่องที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยแต่ถึงเวลาในเรื่องที่มีความจำเป็นในการแสวงหาความมั่นคงด้านพลังงานอย่างเงี้ย กับไม่มีเครื่องมือในการจัดการ ให้ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นสักที ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของรายการ The Daily Dose ทาง YouTube Channel ของ Voice TV นะครับ ติดตามชมกันได้ทุกๆวัน จะมีคลิปของรายการ The Daily Dose ในลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ของ YouTube Channel ของ Voice TV ติดตามรายการ The Daily Dose กันได้